อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวทีมปู่เพียวล่าสัตว์กันนะครับอ่าคือพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยทีมสวนสัตว์เนี่ยก็คือทีมสาย summon สายอัญเชิญแหละ ผมว่าจะติดเรียกว่าทีมสวนสัตว์ ก็จะนิยมมากใน rank นะครับผมไม่ว่าจะเป็น rank ไหนผมว่าน่าจะเจอกันไม่เยอะก็น้อยใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าการตีทีมสวนสัตว์เนี่ยนะครับ มันก็มีหลายทีมบางคนอาจจะใช้หิมะบ้าง บางคนอาจจะใช้ตัว damage บ้างอะไรประมาณนั้น ซึ่งของผมเองอ่ะโดยส่วนตัวเนี่ยเดิมทีเนี่ยผมใช้ทีมนี้ในการตีอยู่แล้ว เพราะว่าปกติแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยทีมสวนสัตว์เนี่ยจะไม่ได้ใส่ Dark โกโก้กัน ผมก็เลยเอาเพียวเข้าไปตีนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยทีมผมก็ก็ตีสวนสัตว์โอกาสก็ชนะเยอะนะครับ คือไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกก็มีเนี่ยอ่ามีกันได้บ้างนะครับ นี่ก็กันได้อ่านี่ก็กันได้สวนสัตว์นะครับอ่าอันนี้กันไม่ได้นะครับอ่ามีเหตุมาด้วย <laughs> อ่าอันนี้ก็กันได้สวนสัตว์นะครับผมนะอันนี้กันไม่ได้ อันนี้กันได้ก็จะมีกันได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันได้ รวมถึงว่าผมอะตีแล้วเข้านะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ เป็นลดเสียหาย ลดเสียหาย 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 แล้วก็ cool time แต่ทีนี้เออพอดีว่ามีพี่ๆในกิลนะครับกิลคิงคุกกี้ไทยแนะนำมาว่าเออเขาก็ใช้ทีมนี้แต่เขาแบบไม่ได้ใช้ cool time เหมือนกับผมแล้วแบบเออมัน work มันน่าจะ work กว่าผมก็เลยอ่ะอันไหนๆก็จะทำคลิปนี้แล้วเดี๋ยวปรับปรุงทีมแล้วก็เดี๋ยวไปลองลุยจริงเลยนะครับผมแล้วก็ของเขาใช้เป็นเคียวปกติผมใช้ขนนกมาตลอดเลยนะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆในกิลมากที่แนะนำมานะครับมาก็หลักๆเนี่ยท็อปปิ้งของเซตเดิมผมอะได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวไซตามะเนี่ยนะครับก็จะเป็นลด damage ล้วนนะครับ แล้วก็พี่ดาก็จะมี cool time ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็พี่หน้าหล่อก็ cool time ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์นะครับราชินีลดเสียหายอย่างเดียวแต่จะมีเพียวนี่แหละนะครับ เพราะว่าที่เขาแนะนำกันแบบว่าอาจจะอยู่โซนประมาณ ยี่สิบสามจุดเก้า อะไรประมาณนั้น ของเดิมผมเล่น ยี่สิบสามจุดสอง ก็เดี๋ยวลองปรับกันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ายากนะครับ แต่ลองดูผมน่าจะปรับได้นะครับ ไหนดูซิชิ้นไหนเป็นแกะดำเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ย หนึ่งจุดสี่ น่าจะต้องปรับสองชิ้นนะครับ ชิ้นเดียวไม่น่าจะพอ หนึ่งจุดเก้า โอเคต้องเอาผมต้องเอา หนึ่งจุดสี่ ออกสองชิ้นนะครับ อ่าอ่า หนึ่งจุดสี่ ออกนะครับ ก็ต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับ ผมจำได้ว่าผมมีอยู่ที่ Dark อันหนึ่งอ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่อ่าอยู่นี่อยู่นี่อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์มาก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ แล้วก็ถ้า ยี่สิบสามจุดยี่สิบสามจุดเก้าเนี่ยก็คือ สาม ยี่สิบสอง หนึ่งจุดหก ต้องการ หนึ่งจุดหก นะครับอ่ะชิ้นไหน หนึ่งจุดหกไหมเนี่ยอ่ะชิ้นนี้ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก เดี๋ยวเราลองแบบเป๊ะๆเลยนะครับ หนึ่งจุดหก โอ้เป๊ะมากสวยนะครับ อ่ะ ยี่สิบสามจุดเก้า เป๊ะลดเสียหายก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันปรับปรุงแล้วก็เราใส่เคียวคีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมป้องกันนิดนึงอ่ะลองเป็นเอ่อแว่นตากันแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะตีทีมสวนสัตว์กันนะครับ ปู่เพียวล่าสัตว์ถึงเวลาแล้ว มาท่านแรกนะครับเป็นเป็นจะล่าสัตว์เต็มๆก็ไม่เชิงนะเพราะว่าใส่ผสมเป็นนางฟ้าแต่อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับจะมีหอยนางรมกับแกะผมเรียกว่าล่าสัตว์แล้วกันนะครับ <laughs> เป็นทีมสวนสัตว์อ่ะมาไปตีไปนะครับแล้วก็ dark ไปนะครับผมอุ้ยโดนโดนมาแล้วก็ครีมคอสแล้วก็เพียวฮิวขึ้นมาอืพอดีเป๊ะเลยนะครับเมื่อกี้คือกดโล่ปุ๊บโล่เราโดนระเบิดแตกไปโอ้โหโล่จังหวะสวยมากครับ dark ไปเพียวออกมาต่อนะครับผมโดนอะไรไหมเหมือนจะเหมือนจะยังไม่ค่อยโดนอุ้ยแต่ทีมโอ้ไม่ค่อยโดนเพราะทีมเขาน่าจะหมดตีเมื่อกี้ผมลืมดูโอ้โหเร็วมากนะครับอันนี้คือเป็นหอยแกะนะครับผมหอยกับแกะอ่าอ่าทีมที่สองนะครับเป็นหมากับน้องน้องหน้าหล่อนะครับผมเออแล้วก็ไปแล้วก็ราชินีแช่แข็งนะครับเพียวฟึบหนีโอ้โหโล่เราโดนครีมคอตเต้เขาระเบิดแต่อ่าเขาไม่มี dark นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าทีมสวนสัตว์เนี่ยจะไม่ได้นิยมใส่ dark กันฉะนั้นก็การใช้เพียวเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจดีนะครับเผื่อใครคิดถึงไงผมคิดถึงปู่เพียวมากเลยนะครับโปะไปไอ้ตัวเขาเกือบตุยนะครับอ่าฮิวขึ้นมาก่อนนะครับผมอ่าเราต่อยเรียบร้อยนะครับ แตกนะครับนี่มาอันนี้เป็นเจอหอยกับแกะแต่พอดีผมลืมดูว่าเขาใช้ dark ผมก็เลยทีมนี้ตีนะครับผมฟึบปู่เพียวเออได้ฮิวนะครับผมอ่าโล่ยังอยู่แต่โล่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มาเว็บแรกยังยืนได้นะครับผมพี่ dark ไปแล้วก็หน้าหล่อนะครับผมแล้วก็เพียวเออสวยแล้วก็พี่หมัดโล่ไม่มีโดน dark เขานะครับแช่เขาไปฟึบเฮ้ยแกะเขาเกือบตุยหมัดต่อยเร็วเร็วเร็วต่อยต่อยเร็วเร็วซี dark ไปเออคิมคอสเพียวฮิวขึ้นมาต่อยอุ้ยมันได้ต่อยยังไม่ลืมดูเฮ้ยยืนไว้ก่อนพวกยืนไว้ก่อนราชินีแช่แข็งทุกสิ่งไปนะครับโปรโอเคเดี๋ยวรอฮิวขึ้นมาก่อนโอเคโอ้ยโอ้ยเจอ dark มายังยังได้อยู่เออ โอ้ยเสียวมากเลยอ่ะอันนี้เป็นอ่าเป็นทีมสวนสัตว์แบบคอตเต็ดนะครับผมมาเดี๋ยวปู่เพียวล่าสัตว์มาต่อฮิวขึ้นมานะครับผมอุ้ยโดนระเบิดมาก็ติดโล่เรานะครับเออสอยเอ้า พี่หมาเขาตุยไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือเป็นร่างทรงนะครับอ่าฮิวขึ้นมานะครับผมแล้วก็คอตเต็ดไปอือโล่โล่เมื่อกี้เราได้ใช้งานนะครับคือโล่ถ้าเราได้เปิดอ่ะควรจะได้ใช้นะมันจะได้ดูคุ้มหน่อยนะครับอ่ะฮิวโอ้โหเหลือแค่สองตัวเจ้าอะไรไปทนเราไหว โอ้โห มาเจอทีมสวนสัตว์แต่เป็นนางฟ้าเอแคร์นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอุ้ยเราเกือบตุยนะครับอุ้ยราชินีทนไม่ก่อนฮิวขึ้นมานะครับผมโล่โล่โล่รอบนี้ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรเขาปิดสมุดมาเอ้ยยังยืนได้อยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรออุ้ยโดนนางฟ้าแล้วบอกอุ้ยราชินีราชินีโอ้โหราชินีแตกนะครับผมฮิวขึ้นมานะครับแต่ทีมเขาก็แตกเหมือนกันไหมแตกเหมือนกันไหมนางฟ้าเออนางฟ้าไม่ตุยสักเออโอ้ย dark ไปปิดโอเคอุ้ยโอ้โหทีมนี้รอบนี้เราแตกนะครับแตกแน่ใครเราต้องได้ซัดต้องได้ซัดซัดให้กระจุยโดนโอ้โห นะครับโอ้โหรอบนี้เจอเป็นราชินีนะครับดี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 ได้เจอหลายแบบนะครับผมไปแช่ไปแล้วก็ฮิวขึ้นมาเออน้ำแข็งแตกโปะนะครับผมแล้วก็ซัดไปอุ้ย ยังยังยังผมว่า wave ต่อไปเขาน่าจะไปนะคอตเต็ดแล้วก็เพียวแช่เอ๋ยติดโล่สวยนะครับผมเขาติดโล่แล้วนะเออแช่แข็งไปนะครับผมปึ๊บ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 แล้วก็เพียวอุ้ยเกือบเกือบเพียวเกือบตุยแช่ไปก่อนยุดเออระเบิดโป๊ะเพียวแตกก็ทีมเขาก็แตกเหมือนกันเหลือแต่ร่างทรงนะครับร่างทรงเร็ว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 สแตนเออโอเคสแตนเขาแตกเรียบร้อย อ่าก็ประมาณนี้สำหรับทีมปู่เพียวล่าสัตว์นะครับ ก็ไปลองใช้กันได้นะครับ ใครที่แบบเอ้ยคิดถึงปู่เพียวอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องท็อปปิ้งเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่าเดิมทีเนี่ยผมไม่ได้ใช้ ยี่สิบสามจุดเก้า มันก็ใช้งานได้ดีมากๆอยู่ แต่ถ้าถ้าทำได้ประมาณนี้ไหวทำได้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าถามว่าทำไม่ไหวถามว่าใช้งานได้ไหม ผมคิดว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสมมติเกิน ยี่สิบสามจุดเก้า ได้ไหม ผมคิดว่าน่าจะได้ แต่ผมยังไม่ได้ลองเองนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะไปจะแย่งจังหวะ skill ตัวไหนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แต่ผมคิดว่าเออ ยี่สิบสามจุดเก้า ที่เราทดสอบในคลิปนี้เออ มันก็ชนะเยอะแบบเยอะมาก แพ้ไปตาหนึ่งครับ แพ้เอแคนางฟ้าเป็นทีมสวนสัตว์แบบไฮบริดลูกผสม <laughs> พันผสมพันผสมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแชร์กันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเจอทีมสวนสัตว์เยอะมากนะครับ แต่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าอันนี้ไม่ใช่ทีมเดียวในการตีทีมสวนสัตว์มันใช้ได้หลายทีมนะครับ อันนี้แค่ผมมาแชร์แล้วกันว่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยใช้เป็นทีมไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ